BDO อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอเค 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 เดี๋ยวผมขออนุญาตกดให้เป๊ะไปแล้วกันนะเพื่อน เราสัก2ชุดแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดสมมติอย่างเงี้ยผมถือว่าผมเสียน้อยอยู่นะ ผมก็ไม่ได้นับว่าแคสผมลดไปเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเท่าที่ดูอะเหมือนผมได้โอเคอยู่นะครับ มี 2,000 เติมกิจนี้ดีไหม ไม่แนะนำครับ 2,000 ไม่แนะนำเลยนะเพื่อนเก็บเงินไว้ดีกว่าครับน้องชาย อ่ะโอเค เดี๋ยวอันต่อไปผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีไหม หรือไม่ดีกว่าอันเนี้ยน้องไม่ต้องเปลี่ยนหรอก นะครับ มีเพื่อนเคยยื่นแตงโมให้ยังมาเคยครับ แต่กูแดกไม่ลงครับ กลัวแม่งมีใยติดฟันครับเพื่อน น้องว่าวเสื้อคอยืดจังชุดนอนคุณชุดนอน อ่ะไปครับเพื่อน โอ้โห อันนี้กูว่าเต็มกราฟ อันแรกคุ้มแต่อันเนี้ยมักจะเหี้ย มันเป็นบ่อยๆ เฮ้ย ได้อยู่ โอ้โห ดีๆหน่อย ดีๆ มึงก็มาดิสัตว์ โอเคครับเพื่อน มึงก็มาดิ มึงก็มาดิ นะครับ 2ชุดนะครับทุกคน ครบแล้ว 2 ชุด โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับเพื่อน ไปครับ ไปดูในเกม ชวบชวบอ่ะ2ใบนี้ผมเปิดแม่งรวดทีเดียวเลยแล้วกัน เนาะ ผมขอเปิดแม่งรวดทีเดียวเลย แล้วก็ค่อยมาลุ้นกันที่6ใบนี้นะครับ เพราะว่าพวกนี้คงไม่ได้อะไรหรอก เผลอๆแม่งไม่มีบวก8ด้วยนะครับ เผลอบวก8แม่งก็น่าจะไม่ออก UCL เมกาว่ะ พูลิสิต เฮ้ย พูลิสิตบวก8ก็ได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ย โอเคอยู่ โอเคอยู่ 70 ล้าน เวน
พี่บอลครับ จะไม่มางานผมจริงหรอครับพี่ชายสุดหล่อ
ไปครับ ขอบคุณครับน้องยูสำหนึ่งแบงค์แดง แต่กูไม่ไปแล้วยู กูไม่ค่อยว่างด้วยเฮีย อันนี้จริงๆ เดี๋ยวให้อาครับพลไปเป็นตัวแทนแล้วกันน้องชาย เฮ้ย WB อังกฤษ กองหน้า เฮ้ย แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคน WB อุ้ย 100 ล้าน เขาได้กันปกติหรือกูดวงดีวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่เคนแต่โอเว่นก็แพงนะ ไม่คำถามเลยคือ เขาได้กันปกติหรือดวงดี เพราะว่ามัน top 350 มัน top 350นะเว้ย มัน top 350กูจะหลุด ยึดกระเบื้อง เอาเรื่องว่ะ อ่ะน้องมาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดตัวล็อกเดี๋ยวนะ133มึงยังล็อกอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนขายได้ป่ะถ้าเกิดขายได้ก็โอเคอ่ะงั้นล็อกไปเถอะ อุ้ยได้อยู่ขายได้อยู่น้อง เหมือนเดิมครับ คุ้มกด1เกลือกด2ครับน้องชาย เร็วๆเพื่อนคุ้มกด1เกลือกด2ครับ ขออนุญาตครับ กดที่คำว่าชิ้นครับ ไม่ละซาชีจะซื้อหรือเปล่าแล้วก็พี่ขายต่ำอ่ะ เองเอาเหรอ UCL โอ้โห ปาโชเหรอ 30 ล้าน เนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะเผลอๆอ่ะโอเว่น100 ล้านเนี่ยแพงสุด เอาจริงนะ เผลอๆโอเว่นที่ผมได้เนี่ยน่าจะดีสุดแล้ว อ่ะไปครับเพื่อน โอเคครับสวยสวยเพื่อนสวยสวยสวย LE โอ้ชาเหรอผู้ชาแพงเหรอวะชาถูกอะดิ โอ้100 ล้านเองเหรอ มันเป็นที่ต้องการปะวะ แป๊บนึงนะชา โอเคโอเคดันกันไปดันกันไปก่อนดันกันไปก่อนโอเค ของจริงนั้นมันอยู่ที่ใบไหนครับเร็วๆพิมพ์กันมา ของจริงนั้นมันอยู่ที่ใบ ท้าย ไปครับเพื่อน โห UCL เกลือ เยอรมัน CDM คิมมิกเกลือ100 ล้านเอง โอ้90
คุณเต้นมาคุณเต้นมาคุณมีไหมคุณมีเพลงไหม
พร้อมละ อ่ะ คุณมีเพลงให้ผมไหมคุณกดอะไรเพลงไหนก็ได้คุณกดมาเพลงแมนซี
อ่ะเดี๋ยวผมจัดไปครับพี่บอลเดี๋ยวเพลงนี้ดีกว่าเนี่ย
ได้ครับพี่โท
ครับผม
โอ้ แข็งแรง
เอาเอาเอา
ไปแล้วครับเอามาครับเฮียเอามาครับเฮีย
เอา เอาเอา
คุณพี่โท
เออ
พี่โทว่าพอไหมเฮ้ย LE ครับพี่โท
เฮ้ยเอาอี
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
LB ปารีสเมนเดสนูโน่เมนเดสอุ้ยเตโออ่ะ100 ล้านเลยเหรอ
เฮ้ยดีอยู่นะ โอ้ย
เฮ้ยเตโอ100 ล้านเลยเหรอ
ไม่ใช่ลูคัสครับลูคัสเออ
อ๋อลูคัสอนังเดส
อ่า อุ้ยตัวนี้
เฮ้ยพี่โท 100 ล้านเลยเหรอ
แค่ใบแรกนี่คือใบที่ไม่ได้คาดหวังนี่ก็นั่นเลยนะ
โอ้โหเฮีย
ต้องรีบปล่อยไป <chuckles> อ๋อเดี๋ยวต้องรอดูก่อนอ๋อดูชื่อ
มันต้องดึงต่ำมาดิ รอดูก่อนรอดูก่อน จัดไปครับมาพี่
ไป
อ่ะจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
เอ อ จะทำได้ไหม
คุณโทคุณก็มา คุณอย่ามามุกอันนี้สิจัดไปครับพี่ชาย โดอ้วน
จัดไปครับพี่บอล
LE บวก 8อุ้ย LE อีกแล้วพี่โท
เฮ้ย
ฝรั่งเศสอีกแล้วพี่โท CB ครับรอบนี้
เฮ้ย บอง ดี
โลลองกอง 90 ล้านครับพี่โท
เชี่ย โอ้ย
ดีเหรออันนี้ดีไหมเฮ้ย
ดีดีดีเพราะว่าคน
พี่โทนี้ดีเหรอ
ดันราคากันอยู่แต่ขยับไม่ได้ ตัวนี้หลังบาซ่า
ทำไมอะครับ ทำไมขยับไม่ได้
โดนเขาเรียกว่าโดนตึงราคาที่บวก7ไว้อยู่
ว่าเดี๋ยวผมไปจัดให้ <laughs> เดี๋ยวผมไปทำให้เดี๋ยวผมไปทำให้เดี๋ยวไปทำให้เดี๋ยวไปทำให้ครับ
<laughs> จัดไปครับ โอ้ยตัวนี้
เฮ้ยอันนี้ไม่หลอกกันนะอันนี้ไม่หลอกกันนะ2 ตัว200 ล้านเนี่ย
ครับผม
โอเคโอเคอย่างนี้คุยกันได้คุณโทผมเห็นแล้วโดนตรึงโดนตรึง
เห็นไหม
ราคาโดนตรึง
เจ็ดมันไม่ขยับจัดไปครับหานี้เหมือนเดิมแล้วกันนะเออ
ขอบครับพี่
ฝากทำ PC ด้วยนะครับ
ทำได้หรือเปล่าตึกตึกตึก
ได้ครับน้องจำหลัดเดี๋ยวพี่จัดให้ไปครับพี่โทใบสุดท้ายครับพี่โท
โดอ้วนโดอ้วน
โดอ้วนอุ้ย WB เฮ้ยโดอ้วน อังกฤ มาพี่โท แฮร์รี่เคนเท่าไหร่พี่โทแฮร์รี่เคนเท่าไหร่ครับพี่โท
อุ้ย รอ
100 200 ล้านเหรอ
200 ล้าน โอ้โห
100 100 200เป็นเท่าไหร่400เงิน M อีก100เป็น500พี่โท
เชื่อคลิปนี้คุ้ม
คุ้มเลยเหรอพี่โทคุ้มเลยเหรอ
โคตรคุ้ม โอ้ผมไม่ถึงเลยผมได้แค่ประมาณเปิดรอบนึงผมได้200เองโอ้โห
เท่าไหร่ เฮ้ยคุณไปได้ตัวอะไรเนี่ย200 ล้านอะ
ผมตัวผมได้รวมกันนะผมได้แค่200เอง
ไปครับเพื่อน บวก10เอาพี่โดมาพี่โดมาซีซีโอเค เยมัน มัดเท่ว่ะ แพ้งอมัดเท่อะ หุย ได้ว่ะ100 ล้าน ทำไมมันขนาดนั้นวะ เมื่อกี้ถ้าเกิดเน็ตเวทจะโคตรลั่นใช่หรอ อ่ะไปยี่ number 7มันไม่ต้อง LE ละกากเฮ้ย WB อิตาลี LW อิตาลี WB LW เดลเปียโล40 ล้านไอ้เหี้ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยไปใช้แผนหน้าโกคู่บ้าเลยเนี่ยแหละอาม อ่ะไอแต่งงานกับครูจิ๊บมึงว่ากูคุ้มไหมน้องชื่อมึงนี่จังไรเนี่ยอยากแต่งงานครูจิ๊บมึงอยากอย่างอื่นหรือเปล่าถูกไหม ขออนุญาตนะครับน้องชายพี่ขอวางเมาส์ที่คำว่าชิ้นนะครับขอวางเมาส์ที่คำว่าชิ้น ไปครับ1ชิ้น ไปครับ1ชิ้น BDO ครับ ฝรั่งเศสกองหน้า BDO ใครวะ เอ็มบัปเป้องลี123 ล้านโอเค ไม่ได้มาดูนานคุณผอมขึ้นนะจะชมกูหล่อก็โอเคอะไรเหมียว125ที่อะไร120 ล้าน125อะไรมึง ปากดีวันนี้ไม่ได้เล่นแรงเลยเหรอเออว่ะไม่ได้เล่นเลยครับเพื่อน อ่ะเหมือนเดิมครับทุกคน อ่ะมาครับเฮียอันนี้ผมบอกเลยนะว่าเวลาเต้นไปเปิดการ์ดไปอะไรเงี้ยผมไม่ได้เลียนแบบใครนะ มาครับเฮีย มาครับเฮีย มาครับเฮียไม่ได้เลียนแบบใครนะเฮียไม่ได้เลียนแบบใครเลยเฮีย ลง วิดีโออีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเค โอเคโอเคโอเค ทำไมไม่มาไอดีหลักกู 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 กูจัดให้มึงกูจัดให้มึง กูจัดให้มึง โอเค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  ทำไมไม่บวก13มึงจะบ้าอะไรเงี้ยล่ะบวก8ก็จุงแล้ว800 ล้าน เออโดของเราใช่ไหมอ๋อเปล่าของคนอื่นของกูเกลือไอสัตว์ไอดีกูเกลือเพื่อน ผมกำลังเก็บ M ไปซื้อไม่ต้องเก็บเพื่อนผมเอาให้ยังไงล่ะเฮีย ยังไงล่ะเฮียผมบอกแล้วเฮียดูถูกผมนะอ่ะมาครับเฮียอ่ะมาครับเฮียตึ๊ดตึ๊ดปัญญาอ่อนแล้วกูไปครับเพื่อน ขอ WB นะ WB หรือ Number 7 เท่านั้นโอ้โห UCL เกลือ หยิกหย่อยหมอยซาร่าเกลือดิที่แม่งตกรอบเลี้ยวพูอ่ะกระจอกอุ้ยโอเคแต่70 ล้านเอง แต่70เองเหรอ โอเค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  ยังดีที่มัน70ยังดีที่มัน70สว่าก็ยังดีมัน70เพื่อนอ่ะขอ80แล้วกันนะดึงมา80ใบนี้เน่าสุดอ่ะทำไมเป๋าพูดหมาหมาแมวแมวอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวนะทำไมมึงพูดหมาหมาแมวแมวงั้นอยู่ก็บอกใบนี้กูเน่าสุด เฮ้ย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 มึงยังไงเนี่ยเฮ้ยนรก จะทำได้เปล่า จะทำได้ไหม จะไปครับบอลซีซีโปรตุเกสฝรั่งเศส CB โอ้ไอ้เหี้ยไอ้ซีบีกระจอก โอ้โห